สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลสเต็ปนะครับเป็นฟุตบอลสเต็ป2ในวันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับโดยในช่องนี้นะครับก็คัดบอลเด็ดไว้ให้อยู่ 2 คู่นะครับเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษทั้ง 2 คู่เลย ส่วนท่านใดที่ไม่มีที่ลงก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์นะครับปักหมุดไว้ให้แล้วครับ คู่แรกนะครับก็จะเป็นคู่ของบอร์นมัธเล่นในบ้านเจอกับเบอร์มิงแฮมคู่นี้เตะเวลา 02:45 น.นะครับ โดยทางเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับอยู่อันดับ 3 ของตาราง 6 นัดล่าสุดชนะ 3 แพ้ 3 ส่วนเบอร์มิงแฮมวันนี้มาเยือนนะครับกับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดที่ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 และก็อยู่อันดับ 18 ของตารางนะครับ สถิติการเจอกันในคู่นี้ 6 นัดล่าสุดจะเป็นทางบอร์นมัธที่ชนะไปทั้ง 6 นัดติดต่อกันทำให้เบอร์มิงแฮมนะครับน่าจะแพ้ทางบอร์นมัธทุกครั้งที่เจอไม่ว่าจะเป็นทางเล่นในบ้านหรือว่าเล่นเกมเยือนนะครับโดยในปี 21 ล่าสุดที่ผ่านมาเจอกัน 2 นัดก็จะเป็นทางบอร์นมัธที่กดเหย้ากดเยือนเลยนะครับ แล้วก็นักเตะล่าสุดที่เข้ามาช่วยทีมน่าจะเป็นนาธาเนียลฟิลิปของทางลิเวอร์พูลยืมเข้ามาช่วยในเรื่องของกองหลังนะครับเกมรับนะครับ ผมมองว่านะครับในนัดล่าสุดเนี่ยที่ พลาดนะครับแพ้บอลเลแฮมนะครับใน FA เนี่ยเพราะว่าอาจจะไม่ลงเต็มสูบนะครับแล้วก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับเพราะว่าดูเช็คจากรายชื่อเนี่ยไม่มีโดมินิกโซลันเกนะครับยืนแดนหน้านะครับ แล้วก็ ทำไมถึงบอร์นมัธถึงมาเน้นที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับในเรื่องของตารางนะครับประเด็นสำคัญคือ ในแต้มเนี่ย มีโอกาสมากนะครับที่จะขึ้นเป็นอันดับ 2 เพราะว่าตอนนี้มีอยู่ 52 แต้มนะครับแล้วก็ทางแบล็กเบิร์นเนี่ยอยู่อันดับ 2 ก็จริงแต่ว่าเป็น 53 แต้มนะครับต่างกันแต้มหนึ่งแต่ว่าแบล็กเบิร์นเนี่ยแข่งมากกว่า 2 นัดนะครับทำให้บอร์นมัธเนี่ยสามารถเน้นได้นะครับขึ้นที่ 2 แน่นอนนะครับเพราะว่าแข่งน้อยกว่า 2 เกมแล้วนี้เล่นในบ้านด้วยเจอกับทีมไม่ค่อยเก่งมากนะครับเชื่อว่าน่าจะเก็บไปได้นะครับมีลุ้นแน่นอนนะครับขึ้นที่ 2 แน่นอนบอร์นมัธปีนี้นะครับ แล้วก็นะครับสถิติการเล่นในบ้านของเขาก็ถือว่าทำได้ดีด้วย 13 เกมชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิง 26 เสีย 14 นะครับส่วนเบอร์มิงแฮมเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีเลยนะครับ 15 เกม ก็ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 7 นะครับยิง 15 เสีย 25 หลังเสียเยอะมากนะครับ 15 เกมเสียถึง 25 ประตูในการเล่นเกมเยือนยังไงวันนี้บอร์นมัธน่าสนใจมากๆสวยจริงๆนะครับผมบอกได้เลย ก็จัดไปนะครับคู่แรกนะครับต่อบอร์นมัธไปก่อนนะครับที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับ ส่วนในคู่ที่2นะครับจะเป็นคู่ของ QPR หรือ Queen's Park Rangers นะครับ เจอกับ Middlesbrough นะครับคู่นี้เตะเวลา 02:45 เช่นกันนะครับ ทาง Queen's Park นะครับก็สถานการณ์เดียวกับบอร์นมัธคู่แรกเลยนะครับมีลุ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าแต้มไล่เรียงกันมาเลยนะครับไล่บี้กันมาเลยนะครับโดยทาง Queen's Park เองตอนนี้อยู่อันดับ 4 ของตารางนะครับ6 นัดล่าสุดเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วน Middlesbrough นะครับ ช่วงหลังๆมานี้นะ6นัดล่าสุดถือว่าทำได้ดีนะครับชนะ 5 แพ้แค่ 1 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็อยู่อันดับ 7 ของตารางนะครับแต่ในนัดล่าสุดนะครับที่ไปชนะ แมนยูมาเนี่ยเขาแข่งเกินถึง 90 นาทีขึ้นไปนะครับเป็นต่อเวลา extra time เลยนะครับแล้วก็ยาวไปจนถึง ยิงจุดโทษนะครับทำให้นักเตะในชุดนี้นะครับก็เล่นเต็มที่นะครับเหนื่อยแน่นอนนะครับแล้วก็สถิติการเจอกับควีนปาร์คเนี่ยควีนปาร์คกินด้วยกินขาดเลยนะครับ6นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นควีนปาร์คชนะ3นะครับกดคาบ้านไปเลยนะครับ แล้วก็มีมิดเดิลสโบนะครับเล่นในบ้านชนะ1เท่านั้นเองแล้วก็เสมอ2นะครับโดยในปี 2021 เนี่ยคือเจอกัน2นัดนะครับแล้วก็เป็นควีนปาร์คที่อัดมิดเดิลคาบ้านเลยทั้ง2นัดนะครับวันนี้จะกลับมาเล่นในบ้านผมมองว่าควีนปาร์คดูดีกว่านะครับเพราะว่าการเล่นในบ้านของเขาแข็งแกร่งจริงนะครับคือทั้งคู่นี้ต้องบอกเลยว่าฤดูกาลนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเดิลสโบหรือควีนปาร์คเองเล่นในบ้านค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้านับเกมเยือนเนี่ยมิดเดิลสโบอ่อนมากๆนะครับแต่ควีนปาร์คเล่นเกมเยือนก็ดีเช่นกันนะครับ คือทางควีนปาร์คเนี่ยเล่นในบ้าน15เกมเนี่ยชนะ8เสมอ4แพ้3ยิง21เสีย11นะครับส่วนทางมิดเดิลสโบเล่นเกมเยือนนะครับ13เกมชนะ4เสมอ4แพ้5ยิง11เสีย13นะครับก็ยังมีแอบที่จะเสียเยอะกว่ายิงนะครับวันนี้มาเยือนควีนปาร์คผมมองว่าควีนปาร์คดูดีกว่านะครับแล้วก็ความฟิตต่างๆเนี่ย ผมก็ยังมองว่าฟิตกว่านะครับเพราะล่าสุดก็เตะพร้อมกันนะครับในบอล FA แต่ว่าควีนปาร์คตกรอบไปนะครับ ก็แพ้ปีเตอร์โบโลไปนะครับในเวลานะครับก็มีโอกาสพักมากกว่าและนักเตะเนี่ย ก็เป็นกึ่งสำรองกึ่งชุดจริงนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันเน้นที่ในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับเรื่องการทำตารางนะครับทำอันดับของในตารางนะครับก็ ไล่ตามบอร์นมัธมาเลยนะครับขาดตามมันแค่1แต้มแล้วก็แข่งน้อยกว่าแบล็กเบิร์นนะครับ ถึง2นัดด้วยกันนะครับทำให้ ควีนปาร์คหรือว่าบอร์นมัธเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะแย่งที่2กันนะครับทำให้ทั้ง2ทีมนี้มีลุ้นมากๆและเล่นในบ้านผมบอกได้เลยว่าโอกาสชนะสูงมากๆนะครับทั้ง2ทีมนี้เลยก็จัดกันไปแล้วกันนะครับส่วนควีนปาร์คเนี่ยจะให้ต่อที่ราคาเสมอนะครับมันเปิดมาราคาเสมอนะครับมันมีปอแล้วไหลลงมาเสมอแต่ผมบอกได้เลยคู่นี้ไหลหลอกแน่นอนมิดเดิลสโบมันเหนื่อยแน่ๆเพราะมันต่อเวลาพิเศษเล่นกันไปยาวเลยแล้วเจอแมนยูทีมใหญ่ด้วยเล่นกันหนัก ผมบอกเลยเจอเกมหนักมาวันนี้มาเจอกับหนักๆอย่างควีนปาร์คอีกที่ต้องการแต้ม วันนี้ควีนปาร์คนะครับยืนที่ราคาเสมอโอกาสไม่มีแพ้แน่นอนนะครับมีเสมอกับชนะเท่านั้นนะครับจัดไปนะครับทั้ง2คู่นี้นะครับจัดไปได้เลยถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านให้ทีเด็ดผิดพลาดประการใดก็กราบประทานอภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ